พี่น้อง ดูดิ ป่าเงาะ แต่มันบ่ค่อยดกเนาะพี่น้องเนาะ นี่มื้อนั้นเจ๊ให้ข้อยมาเอาต้นนี้พี่น้องเอ้ย ข้อยหักพาสาวมนไปต้นนู้น มันก็เลยไปบ่ได้หลายเด้อ เฒ่าแก่แล้วบอกว่า พี่แต พาน้องเขาไปเก็บต้นนู้นนะ ต้นที่มันดกๆ นะ ไม่รู้นะพี่น้องว่าต้นไหน แต่เตไม่ค่อยเข้ามาสวนนี้เนาะ มาแล้วเพราะว่าผิดพลาด ไปเอาต้นที่มันบ่ค่อยมี ตายละ เลยได้ให้น้องเขาน้อยเดียวนึง พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลักบ่ได้ขโมยคือเขาว่าดอกค่ะ เฒ่าแก่ข้อยแล้วให้มาเก็บเอาจ่าฮีดเลยแหละ เออ มันบ่ดก เห็นบ่จ้ะ มันบ่ดกสิให้เฮ็ดได้ล่ะเนาะ เออ เพิ่นละว่า เอาเงาะดงเงาะดิบให้ บ่แม่นเด้อ เงาะดงเงาะดิบ เพราะว่ามันยังบ่สุกหลายก็มีเนาะ อันนี้งอมแล้วนี่ ผู้เพิ่นเว้าก็เว้าไป เดี๋ยวค่อยหัวพี่น้อง ค่อยขำเด้ ค่อยบ่ได้ซีเรียสเด้ เขาเจ้าคอมเมนต์มาน่ะนะ ค่อยหัวซ้ำเนาะ อันนี้มันคนชาวสวนนะพี่น้อง เขาเจ้ามักทำบุญเนาะ เขาเจ้าให้คนกินนะ หลายกว่าหั่น ค่อยเมือนี่ยังสิหอบเป็นกระสอบพุ้นแหละ เงาะก็ได้ นี่มันยังบ่ได้สุกเด้อนะ ยังเขียวอืดลืดอยู่นะ ก็มีนะ นะ พอดีค่อยเมือพอดีสุกคัก นี่ทุเรียน นี่ของเฮียยังไม่ได้ตัดเด้อ ของเฮียเด้อ ของเฮียยังไม่ตัด โอ้ย นางน้ำแดงนี่ก็สุดยอด ไปไหนก็ไปกัน เดี๋ยวสิดราม่าอีก อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ หมากทุเรียนก็ให้น้องเขาไปนะกะ น้องเขาอยากกินสุก ก็เลยเอาหมากสุกให้เนาะ ที่หมากที่เขาตัดมื้อนั้นน่ะ สองสามมื้อพุ้นแหละมันจังสุก จ้า ไอ้ผู้เพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เห็นนำเฮาเนาะ เพิ่นก็เว้าไปแหละเนาะ เว้าเอาที่เพิ่นสำบายใจ ถ้าเพิ่นอยากเว้าก็ให้เพิ่นเว้าไป พอดีแต่เมือลองกองสุกพอดีพี่น้องเอ้ย แต่เมือก็ลองกองสุกพอดีแหละ เบิ่งนี่นี่กำลังออกดอก นี่แหละ แต่ก็ต้องทำงานให้มันเรียบร้อย แต่งลองกองเฮ็ดหยังเรียบร้อยถึงได้เมือ มันสุกแล้วเฮาก็เอาเมือบ้านแหละ เฒ่าแก่ข้อยนะบ่ได้แม่นขี้เหนียว คนเฮ็ดเขาก็อยากกิน บ่แม่นสิคนเฮ็ดเขาบ่ให้กิน บ่แม่นเด้อ คนเฮ็ดเขาก็อยากกิน เถ้าแก่ก็คิดรวมเด้อ บ่ได้คิดแต่แบบเห็นแก่อยากได้แต่เงินอย่างเดียว พอลดแลกแจกแถมได้ก็แจกไปแถมไป บางคนเพิ่นว่า โอ้ย หมากทุเรียนกับหมากทุเรียนแบบนี้ส่งออกนอกได้เหรอ อย่างนั้นอย่างนี้ มาดูถูกชาวสวนได้จังได๋ เพิ่นเฮ็ดสวนบ่เป็น แล้วเพิ่นก็เป็นแต่เว้าแหละบัดนี้ ดูถูกชาวสวนว่าเขาส่งทุเรียนแบบนี้ก็สิส่งออกนอก เขาก็ส่งออกแบบนี้แหละ เขาสิเอาออกแบบใดล่ะคะ มันก็ต้องออกแบบดิบเลยเนาะค่ะ สิเอาหมากทุเรียนสุกออกนอก ผู้ไปฮอดประเทศจีน มันสิบ่เละบ่ค่ะ มันสิบ่เน่าบ่ค่ะ เนาะ ไอ้คนเว้าน่ะ มันบ่เคยเฮ็ดสวน บ่เคยเฮ็ดสวน คนเขาเฮ็ดสวนเป็นนี่ คนเขาก่อนจะมาซื้อ ก่อนสิมาตัดนี่ เขาต้องมาดูแลก่อน ต้องมาเบิ่งก่อน ต้องเอาไปตรวจก่อนนะพี่น้อง ว่าพอขายไหม ต้องเอาไปตรวจก่อน เขาเรียกว่าตรวจอยู่ที่ไหนนะ อีหยังสักอย่างนี่แหละ ก็จะเอาไปตรวจอยู่เกษตรบ่หรือหยังนี่แหละ ก็จะมาตัดทุเรียนไปตรวจก่อนว่า เออ อันนี้มันแก่เนาะ เขาจั่งเอาตัดไปขาย บ่แม่นสิตัดทุเรียนบ่แก่เอาไปขายเด้อพี่น้อง มันผิดกฎหมายจ้า ให้ฮู้ไว้เด้อว่ามันผิดกฎหมาย เขาก็ต้องเอาออกแบบนี้แหละ ถ้าเจ้าเอาออกสุกเกินไป มันเละในรถ ไผรับผิดชอบล่ะคะ หมากทุเรียนสุกเขาบ่ให้ส่งนอกจ้า เขาต้องส่งหมากทุเรียนแบบแก่จัดๆ ออกนอกจ้า เธอไม่เข้าใจนะคะ เธอมาดราม่าฉัน กับช่องน้องมลนี่ดราม่าจังเลย น้องมลมาหาฉันก็ดราม่าฉันจังเลย เป็นอะไรคะ จ๊ะ ว่าเถ้าแก่ฉันน่ะ เหมือนแม่บ้านว่าซั่น ป๊าดโธ่ แม่บ้านเธอหากับเถ้าแก่ฉันน่ะเงินเดือนเท่าไหร่คะ เถ้าแก่ฉันน่ะเขาทำงาน เขาทำสวนนี่ เขาเป็นเจ้าของสวนนี่ คิดดูว่าเงินเดือนเขาเท่าไหร่ล่ะคะ เขามีปัญญาจ้างคนงานนี่คะ เปรียบเทียบไปทั่วนี่ เถ้าแก่ฉันยังไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เห็นคอมเมนต์แล้วเขาโมโหแล้วฉันจะบอกบ่ได้เด้ บัดเขาออกมาเว้าเลย พวกเจ้าอย่าเครียดเด้อ อันนี้ก็บ่ได้ว่าไผเด้อ ว่าคนที่คอมเมนต์ ว่าเฉพาะคนคอมเมนต์บ่ดีเด้อจ้า นี่ก็สาวแตก็เฮ็ดงานไป เว้าไปเด้อ เฒ่าแก่ลาวก็บ่ได้วุ่นวายกับข้อยดอก บ่ได้มาจี้มาจู้ข้อยดอกนี่ ข้อยเฮ็ดผู้เดียวข้อยนี่ เห็นบ่นี่ บ่ได้มีไผเลยนี่ เห็นบ่ เฒ่าแก่ข้อยอยู่ไสล่ะ บ่มี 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 ข้อยเฮ็ดผู้เดียวข้อยนี่ ถึงเวลาข้อยกลับเมือ เพิ่นก็ถ่าข้อยกลับมาคือเก่า เฮ็ดงานน่ะพี่น้อง คนงานบ่แม่นมันสิหาได้กู้มื้อเนาะ หาได้แต่เขาก็ต้องเลือกเด้อค่ะ คนมือไวใจสกปรกกะเขาบ่เอาดอกจ้า เอา พอส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ฝากถึงคนที่คิดกับคนอื่นแบบลบๆ เด้อ อันนี้ฝากถึง เจ้าคิดกับคนอื่นลบแบบใด เขาก็คิดกับเจ้าลบแบบนั้นล่ะจ้ะ หัดคิดบวกแน่เด้อจ้ะ หัดใจกว้างแน่ อย่าใจแคบคือหน้าตาหลายเด้อจ้ะ บ๊ายบาย